<coughs> พี่แวด
อะ
ลูกพี่ขอเบิกตังค่าเสื้อหน่อยลูกพี่150,000ครับพี่
ใช่อะ
150,000ครับพี่
เลขอะไร
เลข58ครับพี่
แฟงผลวีทูแฟงผลวีทู
อ๋อ
เลขโท
มูมินเว้ยมูมินเว้ย ขอบคุณครับพี่
วัวเฮียวัวตัวสอง
พี่แฟงไม่หาพี่ตีอ่ะพี่แฟง พี่ตีมาเนี่ย
ไหนตีไหน
อยู่ข้างหน้ากระดาษกลางเนี่ย
เอ้ยเอ้ยใครจะเล่นแทนใครจะเล่นแทน ไปเล่นเล่นแทนคนหนึ่งเล่นแทนคนหนึ่ง
พี่เข้าไปเล่นดิพี่
กูเองกูเอง
สุพัฒน์ยา จะไปหาลูกพี่
ไปหาใครพี่ตีใหญ่เหรอ
เออ หนึ่งเปิดซาวแผ่นนั้น ไหนเนี่ย
ใช่ครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ กูตีใหญ่ mkk
ใครจะออกแก๊งยกมือ
แรงหนึ่ง Summer
ไม่ต้องกลัว รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสูทแดงก็ เอาแก๊งใส่หัวไป ที่นี่ไม่ต้องการพวกใจ ปลาซิวใจปลาสร้อยไอ้เหี้ยพวกแบบไม่ถึกไม่ทนอ่ะกูไม่ต้องการ
วันนั้นผมเอาคำพูดพี่ไปพูดนะครับคนร้องไห้จะหนีออกแก๊ง
อันนี้ญาติสนิทกู ไม่ใช่กู ไอ้มูมิน อันนี้เพื่อนมึงเหรอ
ใช่พี่
มึงแนะนำตัวกูให้พวกมันรู้จักดิ บางครั้งมันอาจจะไม่รู้การละเทศะกัน
นี่เดี๋ยวบอสคนใหม่ของ MKK นะครับวันนี้
ฮะ ใครอะครับ
พี่ตีไงพี่ตีใหญ่
มึงไม่ได้อ่านข่าวเหรอ กูเพิ่งกระทืบพวกสูตรขาวมา ฮะ
ตีไหนครับรู้จักแต่ช็อปเปอร์เนี่ย
ครับพี่พี่ตีใหญ่
อ่ะ ไอ้มินเล่าชีวประวัติกูสิ อันนี้น้องเลิฟกูมือขวากูเองมูมิน เล่าสิน้อง พี่มา มึงมาเจอพี่เนี่ย พี่คุมอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ล่าสุดอะไรยังไง
นี่เขาคุม AK อยู่ที่ Summer นะเพิ่งล่าสุดคุม AK ชนะ LK
56เหรอ
ถูก
ชุบออเหรอ
ฮะ
เอ้ย เอ็งรู้ไหมไอ้แฟรงค์ ไฟเปิดชุบออแค่ครั้งเดียวแต่ไฟต่อไปเอาเคชุบออตั้งหลายครั้ง
เอาเอา เอาเอาเอา เอารู้จักได้ไงเอารู้จักได้ไงอ่ะ
คนเท่ากัน MPK ไม่ได้ใช้ชุบออสักครั้ง
มาแล้วครับพี่
อ๋อพี่อยู่ไหนเนี่ย
ส่วนนี่ ไอ้ฟาเตสมือซ้ายของซ้ายอีกทีหนึ่ง
อยู่ เนี่ยพี่
เด็กปั้นกูเอง พวกมึง รู้จักกันด้วยเหรอทำไมถึงรู้จักกันวะบอกกู
ในกันลาดเลยครับสีเหลืองอะ
รู้จักกันหมดเลยพี่ตีครับ
ทำไมถึงรู้จักกันวะเล่าให้กูฟังดิ
มูมินเล่าเลยครับ
อันนี้
ให้พี่มินเลยครับน้องพี่ใหญ่สุด
อันนี้ มูมินเล่าเดมูมิน
เคยร่วมรบด้วยกันใน MK เนี่ยพี่ชาย
กูจะบอกอะไรให้นะยุคกูเป็นยุคที่ภาคภูมิใจที่สุดละตีใหญ่คู่นี้
โอ้ โอ้
ผู้มากบารมี
ใช่เหรอครับมันจะสู้ยุคช็อปเปอร์ได้ยังไงครับ ยุคบอสนิก้าครับรู้จักไหมครับ
เออไม่รู้จักครับเอาเป็นว่า มึงอยู่แก๊งอะไรตอนเนี้ย
แก๊งลีโอพาร์ดนะเว้ย
ก็พอมีชื่อ ไอหัวเหลืองนี่ ดูเสียงมันทำไมเด็กๆจังวะ
ครับพี่ อะไรนะพี่
เสียงทำไมเด็กจังอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เสียงคล้ายฟองเลยว่ะไอมิน
รู้จักกันพี่รู้จัก
อ่า
พี่น้องกันพี่น้องกัน
กัน พี่น้องกัน
อ่ะรู้จักไอฟองด้วย
ใช่ครับพี่
ฟองน้องเล็บกูนะ
ใช่พี่
เย็ด แล้วใครเก่งกว่ากันวะ
ฟองพี่
เอาดีถ่อมตัวได้
เฮ้อไม่ทอมของจริง
สู้ไอฟองไม่ได้หรอ
ใช่พี่
ขี้โม้เฮ้ย
อ้าวจริง
ไอ้ฟองมันเก่งจริง
มึงตามไอฟองเข้าเมืองด่วนเลยมินกูจะให้มันมาเนี่ย
ได้พี่
แล้วพวกมึงเป็นยังไงอยู่ที่นี่อาออก MKK มาอยู่ที่นี่เป็นไงเอาเล่ากูฟัง ใครเป็นหัวหน้าพวกมึง
ก็ให้พี่เขาเล่าอ่ะพี่เนี่ยพี่เขาเล่าเลยพี่ผมเล่า
ใครเป็นหัวหน้าพวกมึงอ่ะ
ลูกพี่เวทครับ
แล้วเป็นไงแล้วทำเรียวผาดเป็นไง
เขา แต่ที่นี่สล็อตมัน20ใช่ไหมครับพี่ แต่
อ่ะสล็อต20เหรอ
ใช่ครับ เล่นเล่นกันแค่20คน แล้วพวกผมอ่ะ JK มีอยู่40คนนะพี่เขาก็เลยแบ่ง
อ๋อตีกันเอง
ไม่ใช่ครับพี่ยังไม่ได้เตียนเองครับ เขาแบ่งไปทำพี่แซกไปทำ JK สีขาว ลุงแม็กกับพี่ตีอยู่ JK สีดำไอตอนนี้เสียเงินแล้วพวกผมก็แยกออกมาอีกทีครับ
กูเพิ่งทำภารกิจเสร็จที่ Summer พอดีกูว่างและภารกิจต่อไปของกูกูจะไปจบโลไอ้เชี่ยคิว
เอ้ย <laughs>
กูพูดจริง
พี่จะไหวแล้วครับพี่
ถ้า The Ripper มันคิดว่ามันจะเป็นกำแพง กูก็จะเอาตีนข้างขวาเนี่ยถีบมันไปเพราะตีนข้างซ้ายกูถีบกำแพงกำแพงหนึ่งถล่มไปละ ตีนข้างขวากูยังว่าง
เฮ้ย
ถีบได้
เฮ้ย
คนอย่างกูนะเว้ยกูจะบอกให้กูพูดจริงทำจริงแล้วกูทำได้ทุกอย่าง
เอาแล้วเอาอีกแล้ว เชื่อครับ
กูชนะ แก๊งมูลค่าทีมเป็นล้าน แก๊งกูมูลค่าทีมหลักหมื่น มันก็ไม่แปลกหรอกที่จะแพ้บ่อย ล่าสุดกูได้เจนปีศาจใหม่มาแล้วกูอยากจะถามว่ามีใครไหวกับกูตอนนี้ คนเดียวที่กูอยากได้เข้าแก๊งนะเว้ย จากกูที่กูอ่านหนังสือพิมพ์นะ มาเล่นคู่ไอ้ฟองอะ ไอ้สุพัฒน์อะ
อุ้ย โอ้โห
น้องรักนิกะ ฟองน้องรักตีใหญ่
ครับพี่
กูอยากได้มันมาเล่นทั้งซ้ายทั้งขวา combo duo ตรงไฟกลางให้กู
โอ้โห
เพื่อจบโลไอ้เฮียคิว vs The Ripper ที่ร้าน มึงไปตามมันให้กูสิ
โอ้โหผมยืนอยู่เนี่ยแหละพี่โอ้โหได้ยินแล้วน้ำตาจะไหลอะพี่
แต่ในหนังสือพิมพ์มึงหัวสีม่วงๆไม่ใช่เหรอวะ
อะไรนะพี่โอ้โหเปลี่ยนนิดหน่อยพี่
มึงสนใจไปจบโลไอ้เฮียคิวกับกูไหมล่ะ
พี่ชายพี่สาว
โอ้โห
พี่สาว
ไอ้สนเนี่ยผมก็อยากจบโรบอสคิวระดับรุ่นใหญ่อะแต่ผมก็ไอ้นี่เดียวพี่
พี่สาว พี่สาว ลองไปฟังดีด้านหลังว่าโคตรขี้โม้
มิน
ครับพี่
ผมว่าโคตรขี้โม้เลยลองไปฟัง
ไอ้ที่นี่แพทอาวุธเข้ายังวะน้อง
เข้าแล้วครับพี่เข้าแล้ว
เข้าแล้วครับพี่
อ๋อเข้าแล้วนึกว่ายังไม่เข้ากูจะไปใส่ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เขาโม้อะพี่
มันใส่พี่อยู่นั่นนะพี่ข้างหลังอะ
แบบ ไม่รู้ใครอะไม่รู้
กูไม่มีอาวุธไง
เอ๊ะ
โม้อะอยากไหม
ยอมมันไปก่อนแล้ว
น้องน้องน้อง
เอาผมมาพี่เอาผมมา
ใจเย็นครับพี่ฮะ
ก็แถวนี้เดินต้องก้มมาพี่
ถ้ากูมีอาวุธกูแทงกูพูดจริงถ้าแพทจะไม่มีอาวุธกูไปต่อยมันแล้วกูพูดแล้ว
ก็ใครเดินแถวนี้ต้องก้มหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมกูเตรียมรถไว้แล้วหนึ่งคันอ่ะมึงก็รู้อยู่ชะตาชีวิต Freedom จะเป็นยังไง ไอ้เต้รถคันไหน
นั่นนะพี่ตายมือครับ
ขี่ไปรอเลยไอ้เหี้ยไหนปากดีมึงเอารถมารอเลย กูพร้อมตาย
ที่นี่มันอุ้มไม่เหมือนที่อื่นนะครับพี่
กูไม่อุ้มกูไม่อุ้ม มึงอยากรู้ไหม
ไม่ชนเราพี่คน
อ๋อ
มึงอยากรู้ไหมมึงอยากรู้ไหมล่ะฮะ
อ๋อไม่อยากรู้ครับพี่
มึงอยากรู้ไหม
ไม่อยากรู้ครับพี่
มึงก็รู้ว่าตีใหญ่ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วไอ้สัตว์โนสด
พี่อยู่ไอ้นี่ป่ะครับเช็คพีเอสกรุ๊ปป่ะครับ
เอาง่ายๆนะเว้ยไอ้เฮียตัดอ้อยแมนมันมาขอเข้าแก๊งกูอ่ะ มึงคิดว่าไงอ่ะ มันรักกูจะตายแต่กูไม่รับมันมันเลี้ยง
โอ้โหคนดีๆแบบนั้นพี่ควรรับไว้นะครับพี่
กูจะรับไว้อยู่วันไหนว่าเจอมันกูจะรับมันอยู่ ถ้าเกิดว่าง เสียเวลาไปวันหนึ่ง ฟองดูโอกับสุพัฒน์ไอ้มินมึงคิดว่าไงวะพวกเด็กเด็กน้อยเขาเล่นไฟกลางกันอะเอาไปวัดกับไอ้บอสคิวว่าไอคิวไหวปะ
ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โห
ตายตั้งแต่สุพัฒน์คนเดียว
โอ้โหใจเย็นพี่
ได้ข่าวว่าช่วงเดอะบอสนิกะอยู่สุพัฒน์กับคิวไม่ค่อยถูกกันนี่จริงไหมครับ
ไอ้ก็นิดหน่อยครับพี่
โอ้นิดหน่อย ไอ้มินนี่ตอนแรกเนี่ยเว้ยพี่ตีใหญ่คนนี้ ผู้ที่รักน้องคิวดุดดั่งดวงดาวประกายแสง พอไอคิวมันไปปุ๊บเนี่ย พวกมินมา กูจะเอาไอคิวกลับมาไอเฮียมินบอกมีคิวไม่มีมินคืออะไรวะ
โอ้โห
ฮะ ไอคิวมันทำอะไรวะทำไมถึงไม่มีใครอยากอยู่กับมันวะ ไม่มีเจนไหนอยากอยู่กับมันเลยอันนี้กูอยากรู้มันเป็นเพราะอะไรวะ
ต้องถามน้องสุพัฒน์เลยพี่เนี่ย
โอ้โหดีเกินไปผมพูดเดี๋ยวโดนเลยดิ
ไอ้แฟรงค์ถ้ามึงอยากไปด้วยก็ได้นะ40-40อะ กับเดอะริปเปอร์มึงก็มีแผงไอ้พวกไอคิวไม่ใช่หรอ
โอ้
ล้างหน่อยก็ได้วันเดียวจะเป็นไรไป ไปชิมมันอะกับกูอะ มันเป็น story ที่น่าสนใจนะมึงว่าไหม กับการที่ได้ฆ่าคนคนหนึ่งที่มันกวนส้นตีนเรามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยกูเข้าใจ
พี่จับจบโลเลยเหรอพี่
บาดแผลพวกมึงอะมัน ปักอยู่กลางใจใช่ไหมมันทำกับพวกมึงมาเยอะใช่ไหมใช่กูก็เหมือนกัน แล้วมึงก็รู้ กูคนเนี้ยพูดอะไรแล้วกูทำถ้ากูยังทำไม่สำเร็จกูจะทำอยู่อย่างนั้นนะ มึงรู้ไหมว่าคนอย่างกูอ่ะ ไม่ต้องใช้เงิน ใช้แค่ความพยายาม
อุ้ย
แล้วมึงคิดว่าถ้าเกิดกูจะฆ่าใครสักคนอ่ะแล้วกูตั้งเป้าไว้แล้วว่าไอ้เชี่ยนี่ต้องตายอ่ะมึงว่ามันจะตายไหมล่ะ
ตายครับพี่
ตายด้วยมือของคนอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่ากูจะให้ สังหารมันนะ กูยื่นมีดให้มึงอ่ะ
เอาเอ้ยขโมยรถเอา
มึงจะเอาไหมมีดอ่ะ
เพราะว่าผมกดผิดครับ
มึงก็แค่หยิบมีดไปแล้วปาดคอมันน้อง
เอ้ย
ตอนเนี้ยกูไม่รู้หรอกว่ามึงสองคนจะอยู่นี่กงนี่เกิดอะไรอ่ะแต่กูตีใหญ่กูคือเดอะบอสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ mkk และตอนเนี้ยกูถือว่าคนที่เคยอยู่ mkk คือลูกกูทุกคน
โอ้
ตอนเนี้ยมีดอยู่ในมือพวกมึงแล้ว
โอ้โห
กำแพงอยู่ข้างหน้า มึงพร้อมที่จะทลายมันหรือยัง ไอ้เต้
ครับเฮีย
ศึกนี้ว่าเราวินไหม
ร้อยครับเกินแล้ว
มึงอย่าประมา
แล้ว แล้วลูกพี่จะไปท้าเขานี่ลูกพี่ไม่กลัวเขาท้ากลับเหรอครับลูกพี่
เฮ้ย
ทพวกกูมีอะไรต้องกลัวมะ กูอันดับหนึ่ง FiveM ตอนเนี้ย
ถ้าเขาบอกอ่ะได้จบโลบอสคิวได้แต่ว่าจบโลลูกพี่ตีด้วยล่ะครับลูกเอ
คนอย่างกูอ่ะ หนีลงน้ำถือก้านมะละกอก็ผ่านมาแล้วกับอีแค่ชีวิตเนี่ยกูจะไปรักษามันไว้ทำไม
ลงมาลงนี้มาฟังตรงนี้
ฮะ
ชีวิตกูอ่ะ พร้อมแลกมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
พี่อย่าสบตาผมครับผมกลัวครับพี่
กูหวังว่ากูจะได้ร่วมรบกับพวกมึงบ้างนะ
โอ้
อย่างน้อยก็เคยอยู่สู่แดงด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะคนละไทม์ไลน์คนละยุคสมัย พวกมึงลองกลับไปทบทวนดูเอาแล้วกัน
กฎ
ความครับพี่ตี
ที่ 153บรรทัดที่2ห้ามชักชวนคนประเทศไปเล่นประเทศที่อื่นเพื่อสร้างความเสียหายแก่ประเทศ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องน้อง
ฮัลโหลครับรู้ป่ะครับคนนี้คือใครนะ
มันไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับเฮียเขาว่าเฮีย
โอเค อันจะอินค่าอินไปหน่อย ถ้าคิดว่ามันเป็นการปู story ปกติทั่วไป
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับคุย กันเองครับพี่กันเองไม่เป็นไรครับพี่
กูจะโดนใบแล้วเดี๋ยวกูกลัว
<laughs>
คิดถึงจังเลย
อุ้ย
เย
เอ้ย้
ชัวร์ใช่แน่นอน
อันนี้ไม่ใช่พี่ช็อปนะครับพี่เซิร์ช
พี่ครับ พี่ตีใหญ่ใช่เขาเป็นลูกพี่กูเคยไปแข่งที่นู่นแล้วเขาอวยพรกูที่เขาเป็นบวชอ่ะ
เอ้ย ไอ้น้อง
เฮ้ยครับพี่
พี่ตีใหญ่ MKK ชีวประวัติกล่าวไปที่พวกมึงฟังไปแล้วนี่เล่าให้พี่เขาฟังสิ
เอ้ยมิ
แต่เอางี้มึงค่อยเล่า
นเล่า แทนได้ไหม
พี่เลยพี่
ไอ้แบงค์มึงค่อยเล่าเพราะว่า
แบงค์ ฟังชีวประวัติก่อนฟังชีวประวัติก่อนฟังก่อน
จะเอาปืนป่ะ
เออฟังก่อนเอาเล่า
เออเอา เออโอเค
เล่าไป
อ่ะพี่แฟงกับสุพัฒน์ฟังไว้ละหน้าที่พี่ละ
คือ เขามีมือขวาชื่อมูมิน มือซ้ายชื่อฟอง
โอ้ย มูมินที่พี่ชอบมันมากๆอะนะไอ้หนูมูมิน
นี่ไงมันยืนอยู่นี่ไงพี่
เอ้ย ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่
อ่ะ
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
มันหมดยุคของบอสนิกาแล้วตอนนี้มันยุคของตีใหญ่เขาเพิ่งไปชนะสีขาวมา ก็คือเขามีสองตีนใช่ไหมพี่เขาถีบไปแล้วตีนหนึ่งเหลืออีกตีนหนึ่งตอนเนี้ย เขาบอกว่า
ลายต่อไปเป็นในสูตรแดงๆแถวๆนี้ไหมน้องให้พี่ลงมือไหมมิน
เอ้ย ได้พี่ใจเย็นครับ
โอเค
เขาจะไปจบโลบอสคิวเพราะว่าบอสคิว บอสคิวอะไรนะ
บอสคิวมันทำแผลใจให้กับสูทแดงไว้เยอะแต่กูอยากใส่สูทแดงอยู่แถวนี้ว่ะ ไม่ทราบว่ายอดฝีมืออย่างกูนี่ต้องสมัครเข้าหรือต้องไป test ใน Warzone ด้วยเหรอวะ สูทแดงแถวเนี้ยกูเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วอ่ะ
พี่เซก พี่เซก
ผมจะฟังทีว่าประวัติพี่จบไหมครับดิผมตั้งใจฟังอยู่เดี๋ยวผม
เอาเราต่อไปน้อง ต่อไปต่อไป
เสร็จแล้วเขาก็เลยอยากได้ สุพัฒน์ไปเล่นเป็นกองหน้าสักวันหนึ่งเพราะว่า อย่างน้อยๆเคยใส่สูทแดงมาเหมือนกัน แบบนี้ แล้วเขาไปครั้งนี้เขาไม่กลัวตายด้วยเพราะว่า ดำน้ำใช้ก้านมะละกออันเดียวเขาก็ผ่านมาแล้วแค่ชีวิตเขาไม่กลัวตายอ่ะพี่
เขามีศึกใหญ่เหรอหมายถึงว่าตีใหญ่เขามีศึกที่จะไป
ก็เดิมพันด้วยชีวิตอ่ะพี่
โอ้ย ใครตายอ่ะไอ้พระตาย
ฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิพี่
อ่ะถ้าเราแพ้ใครตายหมายถึงว่าเนี่ยถ้าตีใหญ่แพ้ใครตาย
ผมครับ ผู้ไม่เคยหลบอยู่หลังลูกน้อง
โอ้ย
ผู้ที่ยืนอยู่ตั้งหน้าน้องๆตลอด
เชี่ย
น้องไม่กินหรอกนะ
ผมไม่เจ๋งหรอก แก๊งผมอะสู้กันด้วยมือสองมือแต่ชนะแก๊งพวกมหาเศรษฐีดูไบมาแล้ว รายต่อไปอะผมมองว่าน่าจะง่ายแต่ก็อาจจะไม่ เพราะเขามีคนที่ชื่อว่าโอยะ กับ อะไรนะแจ็คเดอะริปเปอร์เป็นคนคอยคุมทัพอยู่ไอ้สองคนนั้นเขาก็มีบารมีพอที่จะสู้กับผมคนเดียวผมให้เขาสองมัดรวมกันมาผมคนเดียว
แม่งเบียวจริงแม่งเบียวจริงเบียวจัด
ฮะเขาได้ยินนะ
ว่าแต่ว่าตรงเนี้ยเมืองเนี้ย คนไหนเจ๋งที่สุดหรอ พาผมไปตบเขาหน่อยได้ไหม
ต้องฟังจากสรรพนามอ่ะไม่ต้องฟังจากสรรพนามก็
พา ผมไปตบหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่ถ้าฟังจากสรรพนามก็มีตีใหญ่นี่แหละเอาจริงๆเนี่ยมีแต่พี่นี่แหละใหญ่สุดแล้วตอนเนี้ย
ก็
พวกเองทุกคน
ถ้าแบบว่ามีกันฆ่ากันตาย
ก็รู้ดูอยู่นี่ แต่พี่ไม่เจ๋งหรอกพี่มีแค่รถหนึ่งคัน พี่พร้อมแลกอยู่แล้วคนอย่างพี่อ่ะ <laughs> ไอเต้
ครับเฮีย
ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องรอเลยแจ็คไหนมันยืนประชุมอยู่อ่ะ มึงบอกมันมากับมึงกับกูสองคนพอน้องมันไม่ไหวหรอกกับเราอ่ะ ผมไม่เจ๋งหรอกครับ
เอาใส่เขาน่าจะเช็คไม่ใส่เขาน่าจะเช็ค FPS ก็พอนะพี่ตีใหญ่คือใส่เขานะ
ได้ครับถือว่าโอ้โห ตอนเซิร์กคุณเนี่ยเป็นรุ่นใหญ่สนิทกับเดอะบอสนี่กะผมให้เกียรติคุณอยู่แล้วเดี๋ยวผมเรียกคุณว่าพี่ก็ได้พี่กอสเซิร์คครับ
โอ้ย
ถือว่าผมให้เกียรติเดอะบอสนิกะเห็นว่าเขาทำมาดี แต่คือผมดีกว่า
สรุปนิกาหรือช็อปเปอร์ครับเนี่ยหมายถึงว่า นี่ mkk ใช่ไหมตีใหญ่ก็ดู mkk ต่อใช่ไหมหมายถึงว่า
ชีวประวัติดิแฟรงค์
หรือยังไง
อ่า
อีกแล้วโอเคอีกรอบหนึ่งก็ได้
คือ พี่ช็อปเขาเปลี่ยนร่างครับพี่ จากชอปเปอร์กลายเป็นนิกะครับพี่ แล้วก็ใช่
อ๋อ คือช็อปเปอร์นี่ก็คือ
ใช่ก็คือใช่ฉายาครับพี่
ชื่อปกติแต่เขาในวงการชื่อนิกะเหรอเอาเหรอเพิ่งรู้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอ้ย เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยไอช็อปไม่เคยบอกเลยเนี่ยอ๋อที่ดังๆใน FiveM ที่เขาเรียกกันนิกานิกานิกาก็คือไอช็อปเปอร์
ใช่ครับไม่ใช่ใช่ครับ
โอ้ย เฮียกูมีน้องเป็นคนดังอะเนี่ยกูเพิ่งรู้
สล็อตว่างหรือเปล่าครับสูตรแดง
ว่างมันว่างเสมอดูแล้วถ้าจะเป็นคนของช็อปเปอร์ ว่างตลอดอยู่
แก๊งอะไรครับ
อ๋อแก๊งใหม่ครับตอนนี้ก็คือ พอดีว่า
ชื่อ ชื่อแก๊งอะไรเหรอครับ
ทวินครับทวิน
ทวินอุ้ยไอพวก twin turbo พวกอะไรพวกนี้อุ้ย twin แปลว่า แรงคูณสองใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับแปลว่าแฝดหรือพี่น้องก็ได้
อ่าก็ ครับพอดีตกของอังกฤษนะครับ
<laughs> ทวินเทอร์โบ
ก็มีกี่สล็อตที่ว่างอะครับ
ไม่แต่เข้าใจแบบนั้นก็ได้นะ อืม โอ้โหตอนนี้เต็มเอียนเลยอะดิ
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่เอาจริงๆว่าผมมาเคยพูดกับช็อปเปอร์ไว้อยู่ว่าผมมาจะไปเล่น MKK เมื่อนานมาแล้วผมมาอยากไปนานมากๆแล้ว เอาเป็นว่าผมไปก่อนดีกว่า
น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายน่าเสียดาย
อ้าวเต็มแล้วเหรอ อ้าวเต็มแล้วเหรอผมว่าผมจะไปด้วยแล้วหน่อย
มันตายไปแล้วครับกำแพงมันได้ถูกถล่มไปแล้วครับ
ฮะ แก๊งแตกแล้วเหรอ
พวกผม พวกผมไม่มีอะไรต้องติดค้างกับ Summer ครับตอนนี้
เฮ้ย
จะหาว่าผมโม้ไปหาดูเอาครับ
เฮ้ย
<coughs> ไฟ 10ไฟชนะทุกไฟครับ
มีคนข้างเลยนะ
เอ้าคืออะไรครับหมายถึงว่า
ผมไม่มีอะไรติดค้างอยู่
ตีกับใครครับเนี่ย
Summer แล้วครับผมไม่เหลืออะไรให้เก็บ
โอ้ย
ก็คือเขาจะบอกว่าเขา
คือไม่มี
ชนะมาหมดแล้ว
โอ้ยใช่หรอ
ใช่ที่เขาจะสื่ออะคือชนะมาหมดแล้ว
ตอนนั้นกูไปเจอไม่ตอนนั้น กูไปเจอไอ้เทพนิกาหรือไอ้ชอปเปอร์ที่คาเป็นหมาเลยนะใน Summer อะแบบว่าเดินแบบนี้เลยอะเดิน
มินเตส
พี่ครับพี่เนี่ยพี่อย่างนี้เลยอะ
น่าจำผิดคนแล้วพี่ไม่น่า
ใช่หรอ เวลามันผ่านไปไวมากเลยนะ
<coughs> ตีใหญ่คนนี้ปัจจุบันครับปัจจุบันปัจจุบันอย่าขุดอดีตปัจจุบันครับปัจจุบันครับ <coughs> line up 40คนนี้ผมมั่นใจว่าแก๊งผมโนหนึ่ง
แล้วโอ้โห โอ้โห
FiveM
โอ้โอ้พระเจ้า
อุ้ย พระเจ้า แปลกไอ้เหี้ย
ไปด้วยกันไหม
เป็นเรื่อง
พี่กำลังคุยกับโนหนึ่ง
ถ้างั้นอ่ะหนึ่งวัน
FiveM อยู่นะเนี่ย
ไปผมมาอยากไปผมมีความฝันว่าผมอยากเล่นกับชอปเปอร์สักครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้มันไปไหนนะนี่
อยู่กับผมก็ได้ครับพี่เซิร์คเดี๋ยวผมพาไปตบพวก
อ๋อ
RF พวก LK อีกรอบหนึ่งไปด้วยกันไหมตอนนี้ผมพักที่
อ๋อ
Summer อยู่ครับ มาตามหาสุรตุ่นสักคนสองคนตามเมืองอื่นๆอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะไปเดินไปไหนไปกันกับพวกผมอะไรเงี้ย
เออจริงโม่จริงโน่
<coughs>
<laughs>
Sound.